เข้าถึง iCloud บัญชีคุณแตงโมมิน่าเล่ามันถึงมีการลบได้ก่อนหน้านี้
แสดงว่าเขารู้รหัส
เขาต้องรู้รหัสใครก็ตามที่บอกไม่รู้เรื่องรหัสให้คิดใหม่แล้วโชคดีมากดันเข้าไม่ได้เพราะมีการขุดกับดักไว้อยู่แล้วครับเรื่องก็เลยโป๊ะเลย
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมบัญชี iCloud เขากำหนดว่ามีเครื่องมือที่เป็นการสื่อสารกี่ชิ้นที่จะเข้าถึงบัญชีนี้ได้ไม่ใช่ใครก็ได้ทำให้รู้เลยครับว่ามาจากใครครับมันก็เลยเป็นหลักฐานชิ้นต่อไปที่คุณเปลี่ยนไม่ได้แล้วและพวกเรารู้แล้วว่าคุณคือใคร
คือหมายถึงว่าเครื่องอยู่ที่เราเนี่ยถ้ามีคนพยายามจะเข้าบัญชีเรามันจะแจ้งเลยว่าเครื่องอยู่ที่ไหนที่กำลังเข้าบัญชีเรา
และรู้ว่าเครื่องชิ้นไหนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คิดว่าลบกระบวนการเข้ามือถือแตงโมแล้วไม่มีใครรู้ว่าใครลบตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า DSI รู้แล้วครับแผนที่นำโทรศัพท์มาแล้วทำให้เรารู้วันนี้ คุ้มที่สุดครับจับได้เลยเดี๋ยวรู้กันครับเขาฉลาดกว่านั้นเขาเปลี่ยน password ไง
อ๋อนี่
ก็เลยเห็นเลยคนเดินมาเคาะประตูไขกุญแจแล้วไขไม่ได้อะ
เออ ขายไม่ได้
คาหนังคาเขาและคนที่ไม่บอกใครว่าเปลี่ยน password คือบังแจ็คครับเอาเป็นว่าเขาถ้าเขาไม่คิดอย่างนี้ป่านนี้ข้อมูลเกลี้ยงไปแล้วครับ
เออ
ถูกลบอีกรอบแน่แต่เขารู้แล้วนะครับว่าใครเพราะฉะนั้นใครที่ว่าเอามาทำไมโทรศัพท์มือถือจริงหรือปลอมนี่คือคุณค่าที่ได้ครับณเวลานี้คุณพลาดไง
เออ อืมอืม
คุณคิดว่าไม่มีใครรู้แล้ว
อืม
แล้วคุณทำยังไงครับคุณรีบปิดเครื่องใช่ไหมเรายังรู้เลยจบแล้วครับอีกไม่นานก็จบเดี๋ยวก็รู้หมดแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็น
เร็วๆนี้
อันนี้สามารถเป็นหลักฐานที่DSIจะเรียกตัวมาถามได้
เขาต้องรู้อยู่แล้ว เมื่อเช้าเขาประชุมกันเรียบร้อยแล้วคงนึกไม่ถึงสิครับนึกว่าจะไปลบอีกรอบพวกเราไม่ได้หมูอย่างนั้นแหละครับแล้วก็คิดไปแล้วต้องเป็นแบบนี้ด้วย
ค่ะ อืมอืมอืม
เป็นไงครับอึ้งไปเลยใช่ไหมครับคนที่คิดเนี่ย นึกว่าจะรอดนะครับ เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังพลาดได้นะครับคนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตจริงไหมครับ